ไอคอนสยามและเมืองสุขสยามผนึกกำลังพันธมิตร ขับเคลื่อนความยั่งยืน เปลี่ยนขวดพลาสติกเป็นผ้าห่มรักษ์โลก สามพันห้าร้อย ผืน ในงานสุขสยามสุขรักโลก ปี สี่ ภายใต้คอนเซปต์ สุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ตอกย้ำการใส่ใจสิ่งแวดล้อม
โครงการสุขรักโลกของเมืองสุขสยามนะครับ ถ้าตั้งแต่เริ่มดำเนินงานมาก็ตั้งแต่เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ โดยเมืองสุขสยามเนี่ย สำนึกถึงเรื่องของขยะ ซึ่งจะไปทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ สองปีที่ผ่านมา เราคิดได้ว่ามีหน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถจะนำขวดพลาสติกที่เป็นขวดเพชรเนี่ยไปรีไซเคิลแล้วสามารถจะทำมาเป็นของใช้ได้หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผ้าห่ม นะครับ เป็นผ้ากันความร้อนนะครับ เป็นผ้าทำเบาะรถยนต์นะครับ แล้วนำกลับไป reuse ได้ โดยยังไม่ต้องไปใช้ โดยไม่ต้องไปทิ้งในธรรมชาติทำให้เกิดมลภาวะกับสิ่งแวดล้อม ในปีนี้เนี่ยเราพยายามทำขวดนำพยายามนำขวดไปทำผ้าห่มให้ได้ประมาณ สามพันห้าร้อย ผืน แล้วแจกให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร สามสิบ โรงเรียน
โครงการสุขสยามสุขรักโลกไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม แต่เป็นการแสดงพลังของชุมชนเมืองสุขสยาม ที่ร่วมกันดูแลโลกใบนี้ ซึ่งเชื่อว่าการรวมพลังจากจุดเล็กๆ ผ่านผู้คน ร้านค้าและพันธมิตรของเมืองสุขสยาม จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพื่อโลกของเราได้ภายใต้กิจกรรมสุขสยามสุขรักโลก